โอ้ พากันมาขนที่นอน ให้เสี่ยเก่ง โอ้ วันอาทิตย์ มีเวลาอีกจัก 3-4 ชั่วโมงบ่รู้ เข้าเทื่อละสอง เทื่อละสองนี่ก็คืออยู่เด้นี่เนาะ ตัวงามมันปะ เดี๋ยวตัก ตัก เอาอีกแล้วปะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัก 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 หลุด เอา แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มื้อนี้เราจะเดินทางไปขนของให้เสี่ยเก่งอยู่บางปู ถ้ามีเวลาก็สิเลยไปหาตกปลา เพิ่งออกจากห้อง กำลังเดินทางตอนนี้ โอ้ รถคันนี้แหม
เฮ้ย ตามแต่ 10 ล้อนี่สดเนี่ย
ผู้เฒ่าเลยนะ
มันก็มาคักโพด
ยูเทิร์นกินเลนเนาะ มันก็มีเลนให้อันนี้อยู่ ผู้เฒ่า
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
สะพานสีขาวอะดิ
แม่น นี่มั้ง
แม่นรถเก๋งเปิดไฟเลี้ยวอยู่
เออ นี่ประตูสอง บ่แม่น โครงการ
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ผมบ่จอดถ่ายอยู่นี่บ่มึง
เออ จอดอยู่นี่แหละ เขาเจ้าเป็นหม่องยูเทิร์นบ่แถว หรือจั่งใด โอ้ย เบิ่งชุมชนเคหะ อยู่จั่งซี้ก็บ่ไหวนี่ เข้ามารถจอดกัน โอ้ย เบียดเสียดกันเลย พู้น จั่งบ่อนนี้เขาเจ้าสิโค้งเข้ามาได้บ่ในหลังนี่
ติดเสาแล้วก็เบียด ใช่ ทั้งพุ่นก็เบียดยาก ติดเสาเนาะ
เดี๋ยวไปขนของเก่งก่อนครับผม
รวมใช่ไหม
พากันมาขนที่นอนให้เสี่ยเก่ง ที่นอนอันเดียว โอ้ พอดี
ต้องยกอันนี้ก่อนนะ ผมเอาเชือกมา บ่ถึงว่ะ
ออกคลองดาน
โอ้ยลืมบอกว่าเอากาแฟมาเนาะ แต่ว่าบ่
คลองดานบางบ่อ อก โรงพยาบาลร่วมชัยลอดใต้สะพานโรงพยาบาลร่วมชัย
รถไฟสะพาน
ซอยบางกะย่างมันสิอยู่
สิออกบางบ่อบ่
ออกมาบางหน้าตาก
ขนที่นอน ใส่หลังรถเรียบร้อย เดินทางไปแถว แถวใดวะใส่เก่งว่าอยู่แถว ซอยบางกะยาง พอดีอยู่ใกล้ๆแถว หม้องตกปลาบ่อร้างบางบ่อเลย
โอ้ย ที่บ่มีแต่ห้อยบ่รถ
โอ้ยมันต้องพลาดนั่น มื้อใดมื้อหนึ่ง เมื่อกี้แลกหยังบัตรประชาชนบ่
บัตรประชาชนอยู่นี่
บีบแตร บ่เห็นหยังแล้วเห็นนั่งจ้องอยู่
โอ้ฟัง
ย้ายของเหรอคะย้ายออก
ย้าย
ย้ายของออก
ครับผม
อะไรนะคะ
ย้ายของออก
ย้ายของออกไปอะไรมีไหมอ่ะ
ที่นอนอย่างเดียวครับที่นอนอย่างเดียว
มีที่นอนอย่างเดียว
รถคันข้างหน้านะครับ
มีที่นอนอย่างเดียว
ครับผม
ตึกไหนห้องไหนอ่ะ
ตึกไอ้23ห้อง10เมื่อกี้ออกไปเมื่อกี้คันเมื่อกี้ครับ
ลูกบ้านใช่ไหมที่ออกไปอ่ะมี
ใช่ใช่
ครับ
ของเยอะไหมอ่ะ ที่นอนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีที่นอนอย่างเดียวครับ
ที่นอนอย่างเดียวครับผม
มันออกไปซื่อๆก็ได้ การเฮาสิกางเต็นท์ได้เฮาก็ต้องลงฝั่งนี้หรอกมันจังกางได้ ได้จอดอยู่เทิงๆเต็นท์ที่ได้ดึงรถลงไปลมมันมาทางใด
มันสิว่างบ่อนใดอันนี้ หาบ่อนมันว่างเลย โอ้วันอาทิตย์
มาไป
เบิ่งดู ตอนนี้เวลา11 โมงเลยเนี่ย11 โมง พากันมาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ นานาตกปลาแฮ่งหลายโพด ว่าสิหาหม้องลงหม้องว่างๆนี่มีบ่นี่ พากันไป ขนของย้ายห้องซอยญาติ เพิ่งเสร็จ กลับมาว่าสิพากันมาลงไอ้ คลองส่งน้ำลองเบิ่ง แต่ว่ามาแล้วเห็นน้าๆพากันมาหลายเลยมื้อนี้
นี่คือวางพอดีเมื่อกี้
จั่งว่า
นี่แล้วอย่างนี้มันตั้ง
สวัสดีครับผมนาวุฒิจากช่อง Prawut channel ครับผม มื้อนี้นาวุฒิก็มาออกหมายอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิคือเก่าครับผมพากันเพิ่งมาถึงครับผมมื้อนี้ก็มานำกันกับ แซมไดเวอร์คือเก่าครับผม สวัสดีครับมื้อนี้พากันออกหมายสายแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงพอดีครับผม ครับช่วงเช้านี่ก็ไปย้ายของขนของซอยญาติพี่น้องครับผม พอดีมีเวลาอยู่ประมาณ จักครึ่งมื้อครับผม ช่วงบ่ายก็เลยพากันมาแวะ ตกปลาอยู่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิมื้อนี้ก็เห็นนานานักตกปลามากันหลายครับผม จอดรถสองริมฝั่งเลยครับผม เอาเดี๋ยวนาวุฒิก็สิไปเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ครับผม เบ็ดลงน้ำไม้แรกเสร็จเพียง15นาทีครับผม ลงเบ็ดไปทั้งหมด8ขั้นครับผม หมายที่นาวุฒิมาลงกับอยู่ข้างประตู7ครับผม เลยเฮงมาหน่อยนึงครับผม ประตู7มื้อนี้ก็พากันมาลงเบ็ดสายแล้วครับผม มีเวลาอีกจัก3-4ชั่วโมงบ่รู้ว่าสิมีผลงานบ่ครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันครับ
มาแล้วครับแต้มแรก
เอา มาแล้วตัว
มันก็กินไก่แล้ววะ ตีไก่ก็มูเลยหลังนี้ ตีไก่แล้ว โอ้สองตัวเลยหมด โอ้สองตัวเลยครับ ไข่งามสองเลย
โอ้ยเข้าสองเลย พอดีย่างไปเล่นกับ นานาอยู่ไอ้ข้างประตูเพิ่นว่าปลาเขาห่างๆเขาแต่ช่วงเช้า ย่างกลับมาไปแป๊บเดียวปลาเข้าเลยวะ สองตัวเลย โอ้ตัวงามปลานิล
ใส่เดียวกันเลย
จำ โอ้ เขาทีละสองทีละสองนี่ก็คืออยู่เด้นี่เนาะมาลง สายๆเนี่ยได้เร็วอยู่เด้ ฮะ
น้ำที่ตรงน้ำเลย
ตัวงามมันปะ
น้ำ
โอ้เป็นแต่
ตาตะเพียนหรอวะเพียนจริง
งึกงักงึกงักโอ้ยเดี๋ยวตักปะ เดี๋ยวตัก
<laughs>
ว้าย
ไม่กินลังสามนี่เมื่อกี้ มาจากไหนลังเนี่ย
อ่ะแต่เพี้ยนตัวงามเขาแล้วครับผม
ว่าตีไก่มันตัวงามมันตีไก่มันกินดีมันตัวน้อย ฮะ เอาอีกแล้วบ่
มันคือจังห้อยเอียงสวบมัน
เออนั่นแหละ
ข้างๆมันบ่ เจ็ด
บ่แม่น
บ่แม่นมันตั้งเป็น เจ็ดมันหลุดเด้น่ะ เกล็ดมันหลุดจะโดนแล้วแต่ว่าเกล็ดมันบ่ขึ้นบ่เกิด อ่ะมาลุ้นกันต่อครับผม ตรงข้ามประตูคุณเห็นเขาดีครับผมข้างประตูนี้หน้าเพิ่นกับเขาเรื่อยๆครับเนาะโอ้ตัวงามเลยนะ นั่นไง
สองตัวนั่น
เอาอีกแล้วป่ะ
ปลานิ่ตัวงามเลย
โอ้ปลานิล โอ้ยตัวงาม ยำยำ
โอ้ยกินไก่กันเนาะ
สวย
เต็มกำ
เมื่อกี้เพิ่งเข่าปลา ตะเพียนปลาที่นี่เข่าปลานิ่นตัวงามครับผม กินต่อกันเลย ขั้นนี้เมื่อกี้ปลาตะเพียน ยังพันปั่นตีเลยครับผม ขั้นนี้ปลานิ่นเอาเลย เอามาลุ้นกันครับผมลุ้นกันต่อ
จอดได้เดี๋ยววะ
เฮ้ยหลังสาม หลังสาม
โอ้
ป่ายังเรียนหนึ่งสั้น
ก็เรียนน้ำหนาดีเลยตอนนี้
ปลานิ่นเป็น
ตีไก่มันเหมือนตัวน้อย
ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ครับผม รุ่น จัก3 นิ้ว โอ้ บีบแต่เล่นกันเลย คันใหญ่กินบักแห้งมาสั้นครับผม
ปลาตะเพียนนี่
โอ้ตัวใหญ่ตัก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 หลุดอุ้ยโอ้ยเสียววะ ติดปลาหยาเสียวย่านหลุดครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวงามเลย
ปลาตะเพียนนี่ตัวงามครับ
แจมแจม
อันนุ่มๆ
เออ หืมหืม เอาเป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะหืม อู้ ขึ้นน้ำขึ้นน้ำตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปลานิ่นใหญ่เด่นน่ะ
ไก่เนาะตัวงามเลย
ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้ยโอ้ย โอ้ยทางนี้ตกน้ำมะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเสียม
จับมัน เดี๋ยว
โอ้ยตกน้ำเลย
เอาจับสวิงเลย
โอ้มันมึน
เอา จับสวิงนี่เหรอ
ไหน
ดึงขึ้นมา จับทั้งเทิงเดี๋ยว
โอ้อ๊บ โอ้
เมื่อกี้มันก็กินอยู่เมื่อกี้
น้ำไม้สั้นครับผม สั้นเมือนตกน้ำเลย เนี่ย
โอ้ยปลาเป็นตัวงามไงเออ
มันคือส่งตัวใหญ่ แต่ก็ตัวงามอยู่
ตีไกลได้หลังเนี่ย ตีไปตรงกลางหมดเลย
เห็นแซมไดเวอร์กำลังว่าสิ ตีเบ็ดขั้นนี่ลงไปครับผมขั้นนี่ กิน
ก็ตัวงามอยู่ดอกเนาะ
งามอยู่
ไม่ต้องกดไป
แหลมสวย ตัดนี่ รถเด้ ทางมันแหงชันอยู่ดีเป็นเกียงขาตันครับผม เปียกก็ ช่วงปลายครับ เบิ่งฟังตรงข้ามหน้าเพิ่นกับพากันเก็บเบ็ดอุปกรณ์เรียบร้อยครับผม นาวุฒนาแซมกับสิเก็บคือกันครับผม ตอนนี้ก็ 17:30 พอดีครับผม เอาเดี๋ยวนาวุฒเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยจังมาชมผลงานครับผม ครับผม นาวุฒนาแซมกับพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยครับผม เอามาชมผลงานว่ามื้อนี้สิมีแต้มมีผลงานหลายปานใดครับผมไปชมผลงานครับ มันลงเบ็ดไม้แรกตั้งช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงครับผม
ต้องมาได้เก้า
ผลงานครับผม จากแต้มหนึ่ง
เจ็ดเตี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต้มบ่ แปดแต้ม เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต้มครับผม แปดแต้ม ตัวงามครับ ผลงานครึ่งมือครับผม บอลที่ลงกับอยู่ข้างประตูเจ็ดครับผมเลยเฮงพาเนตมาครับผม อยู่บอลประตูก็เห็นหน้าเข่าลายได้ปลานิ่นโบน้ำครับผม หน้าเพิ่นก็กำลังจะเก็บเบ็ดด้วยกันครับผม พิกัดหมายเดี๋ยวนาวุฒินาแซมก็สิปักหมุดไว้ใต้คลิปคือเก่าครับผม คลิปนี้นาวุฒินาแซมก็สิขอลาละครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงนาวุฒินาแซมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut channel คือเก่าครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นาวุฒินาแซมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ